เรียกได้ว่าตอนนี้กลายเป็นสงครามระหว่างนางงามปะทะนางงามไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมคะสืบเนื่องจากกรณีก่อนหน้านี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยน่าจะทราบกันดีเกี่ยวกับเวทีการประกวดนะคะ MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชมคะที่ทางด้านฝั่งของแคมโบเดียนะคะถูกปลดออกจากการเป็นเจ้าภาพนะคะในปีนี้เนื่องจากว่าองค์กรเจ้าภาพเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดนะคะที่ระบุไว้ในสัญญาข้อตกลงของการเป็นเจ้าภาพได้ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาแฟนนางงามรวมถึงนะคะนางงามของทั้งสองประเทศเนี่ยมีการออกมาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลไปแล้วและหากใครนะคะที่ได้ติดตามก่อนหน้านี้ฝั่งทางด้านของมิสแกรนด์แคมโบเดียนะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงปกป้องนะคะคนของตัวเองด้วยเหมือนกันซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคือนาโนนะคะอดีตมิสแกรนด์แคมโบเดีย สองพันยี่สิบสาม คุณผู้ชมคะซึ่งเธอเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และนอกจากนี้นะคะทางด้านอดีต ND มิสแกรนด์แคมโบเดียคุณผู้ชมคะก็ได้มีการออกมาต่อว่านะคะหลินมาลินตัวแทนสายสะพายไทยของเราค่ะที่เข้าร่วมประกวดนะคะเวที MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้โดยทางด้านอดีต ND นะคะมิสแกรนด์แคมโบเดียเนี่ยก็ได้มีการพูดนะคะด่าทอว่าหลินเนี่ยโง่คุณผู้ชมคะพร้อมทั้งบอกด้วยว่าให้ไปเรียนใหม่นะคะอีกทั้งยังว่าหลินเนี่ยตัวเตี้ยอีกด้วยซึ่งงานนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าแฟนนางงามนะคะทางด้านฝั่งประเทศไทยและเพื่อนนางงามเป็นอย่างมากอีกด้วยโดยทางด้านของน้ำพัชรพรนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นที่ทางด้านฝั่งอดีต ND นะคะแคมโบเดียได้มีการต่อว่าหลินแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งทางด้านของน้ำพัชรพรเองนะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะช่วงที่ทางด้านของนาโนเนี่ยออกมาไลฟ์สดชี้แจงบอกว่ากับน้ำพัชรพรเนี่ยคือไม่ได้มีปัญหากันนะคะอีกทั้งยังยกให้น้ำเนี่ยเป็นไอดอลซึ่งฝั่งของน้ำเองเนี่ยเธอก็ได้พูดกลางไลฟ์เหมือนกันว่าพี่ไม่ได้มีปัญหากับนาโนแต่ว่าพี่เนี่ยมีปัญหากับอดีต ND มิสแกรนด์แคมโบเดียนะคะที่มาต่อว่าหลินตัวแทนสายสะพายของประเทศไทยอะยังไงเนี่ยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้ำพัชรพรกันค่ะ
สิ่งที่ทำให้กูไม่หยุดพูดคือ ND มึงกูจะบอกไว้ให้ ไม่ใช่ตัวหนูนะนาโน พี่ไม่ได้มีปัญหากับหนู ND หนู ด่าตัวแทนประเทศพี่ว่าโง่ เอาตรรกะอะไรมาวัด นั่นคือสิ่งที่พี่ไม่นั่นคือสิ่งที่พี่ปล่อยผ่านไม่ได้ ทัวร์มาเลยค่ะ กูด่า ND มึงอยู่เนี่ยมึงมา มึงจะบอกมึงไม่ด่าไม่ได้นะคลิปแม่งวนเต็มเน็ตไปซะหมดแล้ว มึงจะบอกมึงไม่ด่าไม่ได้นะ มึงอย่าบอกว่ามึงไม่ด่าไม่ได้นะขแม ไม่เรียกมึงหรอกแคมโบเดียเปลี่ยนแค่ชื่อสัญญาณไม่เปลี่ยน เรื่องนี้มันเริ่มเพราะมาด่าตัวแทนกูว่าโง่เฉยๆเลย อุตส่าห์นั่งเงียบเรื่องแบบเรื่องไข่เรื่องอะไรแบบนี้พอมันลากลงไข่มันลากหมดเลยมึงมันดึงทั้งราวมึงเข้าใจไหมคำว่าดึงทั้งราวอ่ะ
งานนี้ก็ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่าเดือดอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนนางงามนะคะ รวมถึงเพื่อนนางงามฝั่งไทยเนี่ยถึงกลับไม่ยอมกันเลยทีเดียว เมื่อได้ยินนะคะ ฝั่งอดีต ND มิสแกรนด์แคมโบเดียออกมาต่อว่าหลินมาลินแบบนี้ ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะจบลงยังไง หรือว่าจะมีดราม่าใหม่ผุดขึ้นมาอีกไหมอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ